วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นาลีนะคะมาจากสวนไม้แม่ค่ะ
ค่ะ แม่อยู่โคราชเนาะส่วนนี้
แม่แม่อยู่โคราชกับบ้านดอนขวางตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมา
โอเคค่ะ คุณแม่คะ อยากให้คุณแม่เล่าประสบการณ์หน่อยว่าสวนเนี้ยมันเกิดมาจากอะไรความชอบหรืออะไรยังไงบ้างคะ
จุดเริ่มต้นคือแม่เป็นคนชอบต้นไม้เนาะจุดคนชอบต้นไม้เสร็จแล้วก็เริ่มเริ่มเอฟเริ่มทำต้นไม้มาด้วยความรักอ่ะ
ค่ะ จ้ะ
ชอบชอบไม้ทุกทุกทุกชนิดทั้งไม้ผลไม้ดอกไม้อะไรอะไรเงี้ยแม่ก็ชอบทุกอย่างแต่แล้วเริ่มเริ่มเอฟโชคเอฟโชค
จ้ะ
อ๋อเอฟโชคเพราะว่ามันมันสวยไปเจอในไลฟ์มาแล้วมันสวยแต่แล้วก็เราก็เลยอ่ะเริ่ม เอฟ มาเรื่อยๆจุดเริ่มต้นของของการ เอฟ เนี่ยเรากล่าวว่าแก่ๆเนาะเราจะได้มานั่งป้ายนั่งอะไรทำเล่นๆของเราไปอะไรประมาณเนี้ยเสร็จแล้วก็เลยด้วยเราก็บิวบิวเป็นคนชอบต้นไม้ลูกลูกชายคนเล็กเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้วตั้งแต่เรียนเขาเรียนเรียนมาเขาก็มีแต่ต้นไม้อยู่ในห้องเต็มไปหมดเลยอ่าห้องเล็กๆจากห้องห้องเล็กๆเขาก็มีมีต้นมงต้นไม้เราก็มองดูว่าเออเขาไอ้คนนี้มันชอบต้นไม้นะอะไรเงี้ยแต่แล้วเขาเขาก็เริ่มมาจากอาโบไม้ฟอกอากาศ
ค่ะ อืม
อืมมาฟอกอากาศเราก็บอกว่าโหเราเรามีธุระเออขอขออีกทีนะว่าเราเริ่มเริ่มจากเราเป็นเจ้าของธุรกิจค้าส่งอย่างเครื่องอุปโภคบริโภคทุกชนิดทีนี้เราก็เลยบอกว่าอ่าบิวจะใครจะมาเล่นอะไรต้นไม้ต้นไม้บ้าอะไรต้นใบหนึ่งห้าพันหกพัน
อืม
ทุกวันนี้ข้าวจะกรอกหม้อก็ยังจะไม่มีอยู่แล้วใครจะมามีเงินไปซื้อต้นไม้เล่นๆอะไรเออโดยที่เราตบประมาทเขาแต่แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ไม่ไม่เถียงอะไรแม่นะแต่แล้วเขาก็มาอ่าทำด้วยการเอฟมาเริ่มจากอาโบใบละห้าพันแต่แล้วเขาก็ซื้อมาแล้วก็มาตัดตัดแล้วก็ขายได้เอาใบสี่พันห้าพันต้นไม้บ้าอะไรวะใบสี่พันห้าพันขายได้จริงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อา
อ่าแต่แล้วเราก็เลยเริ่มเริ่มเข้าไปดูไม้ด่างเริ่มเข้าไปดูเข้ากลุ่มไม้ด่งไม้ด่างอะไรเริ่มเข้าไปศึกษาว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้จริงนี่หว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
พออ่าพอเราพอเราพอเราเข้าไปดูจริงๆแล้วเราเริ่มหนักเป็นหนักกว่าเขาอีก
<chuckles>
เอฟทุกอย่างฉลุอ่าผู้ใช่ใช่ใช่
สมัยนั้นเหรอคะแม่ อา
ผู้ฉลุอ่าอีพีใบพายอีพีทุกอีพีแม่แม่เอฟหมดเลย
อา
ใช่เริ่มอีพีเริ่มจากเริ่มเริ่มบ้าตามลูกละ
ค่ะ
<laughs> อีพีใบพายไม้ด่างกวักมรกตเดหลีจักรพรรดิอะไรที่ที่เข้ามาแม่แม่เอฟหมด
อา แม่มีหมด
ใช่แม่มีหมดแม่เอฟมาแม่มีหมดเลยแต่แล้วก็เลยมาตอนหลังๆเริ่มมาเล่นโชคเห็นโชคสวยมากเลยต้นไม้บ้าอะไรมันเหมือนดอกไม้เลย
อา อา
มีสีชมพูสีแดงอยู่ในต้นเดียวกันอะไรมันมันมันสวยจังเลยดูแลสดก็ไปเคาะห้องลูกมาดูให้หน่อยที่เนี่ยมันต้นบ้าอะไรมันมันสวยขนาดนี้อ่าอ่าอ่าแล้วด้วยความที่เราเห็นครั้งแรกนะ
อาๆ ค่ะ
เราก็ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าไปดูเข้าไปดูนู่นนั่นนี่นั่นเอาแล้วเราเริ่มแล้วเริ่มจากต้นละหกร้อย เริ่มแรกๆเลยคือ เอฟ จากสวนลุงแบนนะของไลฟ์ของประจักษ์พี่ประจักษ์แล้วก็ไลฟ์ของกรกฎ
อ่า
อ่าแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเราก็เริ่ม เอฟ จนแบบที่ที่ฉันชอบนี่ใครใครจะปาดไม่ได้ต้องต้องได้
อ่า
เอฟ จนรู้จังหวะว่าเมื่อไหร่เขาจะปิดอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ โห
เอฟ จนรู้จังหวะจังหวะคนไลฟ์
รู้ รู้เวลาปิดบิดด้วยโอ้ยแม่เก่งมากอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเวลาเราเอ่อเอ่อเรา เอฟ เนี่ยเรารู้ว่าเออเขาใส่คนนี้ใส่คนนั้นใส่จังหวะไหนแล้วเขาจะปิดแล้วเราปาดจุ๊บเนี่ย
โอ้โห
อ่าจนแม่เป็นนัก เอฟ เลยตอนนั้นอ่ะสองสามสองปีที่แล้วนะแม่เอฟ
<chuckles>
จนแบบว่าเออเหอใครจะมาถ้าฉันอยากได้นี่ใครจะมาเอาฉันต้องได้อะไรเงี้ย
ฉันต้องได้ โอเค
ใช่ก็เริ่ม เอฟ มาแบบเยอะเริ่มเยอะแล้ว
ค่ะ
เริ่มเยอะแล้วแต่แล้วบิวจบมาแล้วเขาจะให้แม่ไปทำแบบเกี่ยวกับกัญชงแล้วเขาทำมาประมาณหกเจ็ดเดือนเขาบอกว่าไหวไหมลูกไม่ไหวก็กลับบ้านเรานะอะไรเงี้ยแต่ช่วงที่เขาทำอยู่ในแม่ก็ เอฟ โอ้โห เอฟ โชคไว้ใช้เงินเยอะมากเลยใช้แบบซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บแต่ไม่ได้ขายนะไม่ได้ เอฟ ไปขายไปอะไรเงี้ยแม่กะว่าแม่จะทำไง
อ่า
อ่าแบบซื้อมาก็เก็บอย่างเดียว
ในบั้นปลายของเราในความแบบเออ
ใช่ใช่ ใช่กะว่าแก่ๆแล้วไม่มีอะไรทำแบบ
เหงาเหงา
ใช่จะไม่เป็นคนแก่ที่ไร้ประโยชน์อะไรเงี้ยก็เออก็เอามาจะเอามาทำมาป้ายผสมเล่นของเราอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ ค่ะ
อ่าขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เสพไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่าแต่อยู่นี่เขาไม่ชอบค้าขายไง
ค่ะ
แล้วก็เลยหาหาหาอะไรให้เขาเขาชอบต้นไม้แล้วก็ลงทุนอันนี้พอเขากลับมาเขามาเห็นโอ้แม่เยอะมากเลยนะเนี่ยอ่า
อืม
ใช่อ๋อแม่เยอะมากเลยเนี่ยเอาบิวก็ทำต่อสิลูกไหนบิวอยากทำอ่า
ค่ะ
นั่นคือคือจุดเริ่มต้นที่ว่าบิวเริ่มมาทำโชค
อ่า
อ่าทีนี้พอเราเราทำไปเยอะแยะแล้วเราก็เริ่มหาพอพอลูกมาทำจริงๆนะ
ค่ะ
อ่าเราก็เริ่มหาแม่พันธุ์ที่ดีๆ
ค่ะ
เด็ดๆเลยอะไรเงี้ยต้นต้นอ่าหกหลักเจ็ดหกหลักหกหลักแม่ก็ซื้อนะหกหลักเจ็ดหลักแม่ก็ซื้อคือคือ
<laughs> อ่า
คือเราเราทำด้วยความตั้งใจจริงๆเราไม่ได้แบบเข้ามาเล่นๆน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราตั้งใจเห็นว่าลูกเขาทำได้เราก็ตั้งใจเท่าไหร่ก็ซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อด้วยความที่ว่าบิวต้องทำได้แน่เรามั่นใจลูกเราว่าลูกเราทำได้อะไรเงี้ยอ่ะก็เลยเริ่มต้นมาตั้งแต่นั้นมาแล้วพอบิวมาทำเขาก็ทำจริงๆจังๆของเขานะ
อืม ค่ะ
เขาแบบเป็นคนตั้งใจทำ
อืม
อยู่คนเดียวทำคนเดียวสวนเนี่ยทำอยู่คนเดียวเมล็ดพันธุ์เราจะตอนพอเขามาทำปุ๊บเราเริ่มต่อไม่ได้แล้ว
อ่า
เราเริ่มจับมันก็ไม่ได้แล้วจะไปผสมแม่ก็ม่วงแม่เนาะตามภาษาคนแก่เนาะไม่ไม่ได้ศึกษาอะไรไงเขาก็เอาป้ายตัวนู้นเอานี้มาป้ายเห็นมันดอกมันออกมาแล้วมันว่างยังไม่ผสมด้วยแม่ป้ายเขาก็เริ่มโวยวายเราแม่อย่าไปยุ่งสิบิวจะรอต้นนู้นกับต้นนี้อ่าทำเพื่อให้มันจะดีขึ้นแม่อย่ามั่วสิเออก็เริ่มว่าเรามั่วแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
ตอนหลังเราเขาก็ไม่ให้เราทำแบบไม่ให้เราหยิบจะผสม ของเขาจะมีแท็กของเขา
เพื่อ
คู่คู่นู้นต้นนู้นต้นนี้กับต้นนี้คู่กันอ่าอ่าเขาจะไม่มั่วไม่ไม่ว่าเออผสมมั่วอะไรเงี้ย
ค่ะ อา
คือเขาตั้งใจบีดออกมาว่าต้นนี้ในความรู้สึกเขาว่าเขาอยากได้แบบนี้ เอาต้นนี้สีต้นนี้ผสมต้นนี้เพื่อจะได้ออกมาประมาณนี้อะไรเงี้ยอ่าแล้วเขาด้วยความที่เขาเรียนมาเนาะเราก็ไม่รู้หรอกเนาะเราเราไม่ได้เรียนกับเขาเราตอนหลังเราก็เริ่มปล่อยเขาละ
ผสม อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อืมปล่อยเขาทำตามฟรีสไตล์เขาเลย
อา
แต่แล้วก็บีดลูกมาอ๋อมันก็สวยของเขาจริงๆไงอ่าอ่ามันก็ทำได้ของเขาแบบเออใช้ได้แฮะไอเด็กคนนี้ <laughs> สมที่เราลงทุนให้เขาอะไรเงี้ย
ต ได้ผลผลิตยังคะ ล็อตแรกของโชคเก้าชั้นของเราที่แม่ เอ่อไป เอฟ เอฟมา
อ๋อ
แล้วก็แบบเป็นแม่พันธุ์ของเราจนน้องบิวเขามา เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ เพาะของเขาเอง ผสมของเขาเอง ตอนนี้เป็นมีผลผลิตที่แบบปล่อยสู่ตลาดแล้วหรือยังคะ?
อ๋อ จริงๆแล้วเขาก็ยังรักของเขาอยู่นะก็จะมีบ้างผลผลิตก็เริ่มมาจากสามนิ้วห้านิ้วแปดนิ้วเริ่มมีแล้ว
อา อา
อ่าเริ่มเริ่มมีแต่ว่าบิวก็ยังไม่ได้ปล่อยนอกจากว่าเวลาบางทีเราก็ไลฟ์เล่นๆของเรา
ค่ะ
แล้วเขามามองเห็นแล้วเขาก็โทรมา
อา
อ่าพอโทรมาปุ๊บนี่เขาก็เข้ามาเลยเข้ามาสวนแล้วเขาก็มาเลือกเลือกเอาบางทีแบบด้วยความเกรงใจ
เขามาถึงแล้ว <chuckles>
ใช่ด้วยความเกรงใจอ่าบิวก็เอาเอาเลยครับอ่าให้ต้นนี้เท่านี้เท่านี้
อา
อ่าเขาก็คัดจากที่เราแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาเยอะเอาอะไรนะก็เออบอกเขาเอาต้นนี้ประมาณเท่านี้ครับสรุปพอบางคนเอาไปเป็นร้อยสองร้อยต้นเลยนะ
ค่ะ โอ้โฮ เหรอคะแม่?
ใช่ใช่ใช่จากกระถางเขาเขาขายสามร้อยกระถางห้านิ้วนะ
อา
กระถางสามนิ้วห้านิ้วเขาขายต้นละห้าร้อยอะไรประมาณก่อนนะนะตอนแล้วเขาก็หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาวะบางคนก็สองร้อยต้นบางคนก็ร้อยกว่าต้นใช่บางคนก็สิบต้นยี่สิบต้นอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โฮ อา
ตอนหลังบิวก็เริ่มไม่กล้าแล้วเดี๋ยวแม่งั้นก็คัดเราหมดเรายังเราจริงๆเราก็อยากขายแหละแต่ว่าเราดูว่าผลผลิตของเขาออกมาจะเป็นยังไงเริ่มอยากดูพัฒนาการเขาที่ว่าก็ทำมาน่ะว่าเออมันโอเคไหมได้ดังดังใจเขาหรือยังอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็จะแบ่งปล่อยไปมั่ง
อืม อา อืม
แล้วก็เก็บอีกตัวหนึ่งก็พัฒนาแล้วไหนที่สวยเขาจะทำจำนวนก่อนแล้วเขาจะปล่อยอะไรประมาณเนี้ย
อา
ค่ะเริ่มเริ่มเริ่มเยอะแล้วค่ะ
นะคะ เริ่มเยอะ
เริ่มเริ่มเริ่มอยากขายแล้ว
อา โอเค ก็ประมาณ สอง ปีผ่านมาเราก็เริ่มได้ขายแล้ว ถูกไหมคะแม่?
ค่ะค่ะเริ่มจะได้ขายแล้ว
อา โอเค ก็น่าภูมิใจมากเลยที่แบบว่าเหมือนสิ่งที่เราเนาะ คิดว่าจะลงทุนเพื่อแบบไม่ให้ลูกเคว้งคว้าง แล้วลูกก็มาสานต่อของเราเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็แม่ก็น่าจะแฮปปีมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
happy อยู่ happy อยู่ค่ะค่ะ
<chuckles> เอออาเดี๋ยว เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูพวกโชคเนาะ
ค่ะ
ที่ เอ่อ เป็นลูกเล็ก ๆ อยู่ที่นอย ในโรง อีแวป ของคุณแม่ ที่คุณแม่บอกว่า
จะ
จะเอาต้นเล็ก ๆ ไปไว้ในนั้น เพราะอะไรนะคะแม่?
เพราะว่าต้นเล็กเอาไว้อนุบาลอืมอ่าให้ให้มันแข็งแรงเพราะว่าที่นี่ที่ดอนขวางเนี่ยอากาศมันร้อนจัด
อืม ค่ะ
มันจะใบมันจะไหม้อย่างโคราชมันร้อนเนาะมันไม่มีน้ำไหลผ่านอะไรประมาณเนี้ยใบมันจะไหม้แล้วมันจะเปื่อยไปหมดเลยเราก็เลยไปทำโรงอีเว็บเพิ่มที่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม จ้ะ ค่ะ
อ่าเพื่อ
อีแวป เพื่ออะไรนะคะแม่?
เพื่อจะเอาไว้อนุบาลไม้ไม้เล็กๆแล้วก็เอาไว้แม่พันธุ์เอาไว้ตัด
ค่ะ อา
อ่าตัดเพื่อมัน เพื่อจะได้ไม่เสียของอ่ะ
ไม่ชะงักไม่ใบเสียอย่างงี้ใช่ไหมคะแม่
ใช่แล้ว เคยตอนนี้เมื่อก่อนนี่ก็ไทยทำที่นี่แหละ เคยตัดยกยอดอะไรประมาณนี้แล้วมันก็เปื่อยไปหมดเลยด้วยด้วยด้วยความที่อากาศร้อนจัด
อ๋อ ค่ะ
โอ้โคราชเราสี่สิบเจ็ดองศานะ
ร้อนมากแม่
ร้อนมากค่ะค่ะสี่สิบเจ็ดองศาตอนหลังไม่ไหวแล้วเขาก็เริ่มบ่นแล้วแม่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอ่ะแล้วเว้ยเราก็เริ่มละนายทุนเริ่มเดือดร้อนอีกแล้ว
จริงค่ะ <laughs>
<laughs> นายทุนเริ่มเดือดร้อนอีกแล้วอ่าอะไรก็เลยเออลองลองตัดสินใจไหนๆเราก็มาทางนี้แล้ว
โอเค ค่ะ
ก็เลยลงทุนลงทุนอีกทีก็เลยลองไปทำอีเว็บที่ที่บ้านอีกอีกที่หนึ่ง
ค่ะ ดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะแม่
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นมากๆเลย
ดีขึ้นมากเลยสวยต้นไม้เริ่มแบบสีสีที่แท้จริงของเขาอะ
อา ค่ะ
ออกมาให้เราเห็นว่าเออจริงๆตอนที่เราซื้อมามันก็ประมาณนี้นะแต่พอมาอยู่ที่ที่โคราชร้อนมันก็สีก็จะ
อืม
drop drop หน่อย
ค่ะ
ค่ะทีนี้ก็เริ่มเริ่มไปทำที่อีเว็บที่ที่บ้านหลังนู้น
ค่ะ
ก็ดีขึ้นแต่อันนี้แม่พันธุ์เราไม่ซีเรียสหรอกเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราเอาอะไรมา
อา ค่ะ
อ่าเรารู้อยู่แล้วว่าสีเขาสุดได้แค่ไหนเราก็จะปล่อยพวกแม่แม่พันธุ์ที่อยู่ตรงเนี้ยเราก็จะปล่อยกันเลยตามตามธรรมชาติของเขา
ค่ะ ค่ะ
เพื่ออ่าแต่เราไปดูแลลูกๆเขาเอา
อา
ว่าสีที่สุดจริงๆเนี่ยมันไปถึงไหนอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวจากตรงนี้เสร็จแล้วเราจะพาเข้าไปดูไปดูด้วยค่ะ
อา ค่ะ ไปทางนู้นด้วย ค่ะโอเคค่ะ
ที่ที่ที่สวนอีกที่หนึ่งจ้ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ